สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์เช่นเคย นะครับ ก็ ดำเนินรายการ วันนี้โดยผมวีระพลการช่างออนไลน์เช่นเคยนะครับ ผู้ดำเนินรายการแต่เพียงผู้เดียวนะครับ วันนี้เจอ Honda MSX นะครับ รุ่นไฟ LED นะครับ รุ่นนี้ นี่ครับ อย่างนี้นะ บอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้ ไม่ใช่รถลูกค้าผมนะครับ เป็นงานแก้ รุ่นพี่เอามาให้แก้ให้นะครับ ส่วนมันจะแก้สำเร็จไม่สำเร็จก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนเนี้ยผมถอดหัวฉีดออกไปล้างเรียบร้อยแล้ว นะครับนี่พวกสายยงน้องสายยางน้ำมันมีรอยถอดมา กิบลงกิบล็อกไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ MSX รุ่นไฟ LED ตัวแรกปั๊มติ๊กจะอยู่ตรงนี้แล้ว ถ้าเป็นรุ่นแรกจะอยู่ใต้ถัง นะครับ ส่วนคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ 25,000 กิโลนะครับ แล้วก็หัวฉีดเนี่ยล้างแล้ว เนี่ย น้ำยาที่ผมล้าง จะเป็นน้ำยาตัวนี้นะครับ ใช้น้ำยาดร API แล้วก็ ล้างด้วยเครื่องมือดร API นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ลูกนึง นะครับ ล้างไว้เรียบร้อยแล้วหัวฉีดนะครับ เป็นงานแก้ เดี๋ยว ผมต่อเครื่องเช็คแรงดันปั๊มติ๊กแล้ว นะครับนี่ อุปกรณ์เช็คแรงดันปั๊มติ๊กแล้วก็ จะดูซิว่ารถมันติดโค้ดมาหรือเปล่านะครับ เจ้าของ คนที่เขาทำก่อนหน้านี้เขาแทงเรื่องมาให้ผมว่า สตาร์ทตอนเช้าๆเร่งไม่ติดมือนะครับ ต้อง เร่งแล้วมัน เอาง่ายๆว่ามันถ้าเป็นภาษารถโบราณก็คือมันวอดตอนเช้าๆอะครับ ต้องรออุณหภูมินะครับ แต่รถพวกนี้มันไม่ค่อยน่าจะมีปัญหา เดี๋ยวดูนะครับว่า เดี๋ยวเราจะเปิดสวิตช์กุญแจดูแล้วก็เช็คโค้ดแล้วก็เช็คแรงดันปั๊มด้วย นะครับ เนี่ย หลายคนบอกถ้าเรา ไฟ engine มันกระพริบแล้วมันดับแรงดันปั๊มติ๊กมันต้องอยู่คงที่นะครับ มัน ไม่ใช่ว่าจะคงที่ทุกลูกนะครับ เนี่ยบางลูกก็ห้อยเลย บางลูกก็อยู่ประมาณ2 บาร์ 2.5 บางลูกก็ห้อยลงมาเลย บางลูกก็อยู่ประมาณ 1.5 นะครับ แต่อันนี้ เราต้องดูตอนที่ เครื่องยนต์มีอุณหภูมิด้วย แล้วก็ สตาร์ททิ้งไว้สักพักหนึ่งต้องดูแรงดันปั๊มครับว่ามันอยู่ในเกณฑ์ 2.8 หรือเปล่านะครับ ไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะเช็คโค้ดด้วยว่า รถคันนี้มันติดโค้ดมาหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรมาแล้วทีเนี้ย อาจจะด้วยเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้หรือว่าอาจจะไปถอดทำนู่นทำนี่แล้ว ปลั๊กเซนเซอร์ยังไม่เสียบแล้วไปเปิดสวิตช์กุญแจ มันก็จะทำให้รถติดโค้ดได้ ไป นี่เข้าสู่หน้าเดชบอร์ดของด็อกเตอร์แล้ว ขอชี้แจงก่อนนะครับถ้าใครอยากจะซื้อเป็นของตัวเองนะครับ ร้านทอมอะไหล่ที่เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมอ่ะ เขามีขายนะครับแต่ก่อนที่คุณจะซื้อ คุณต้องยอมรับให้ได้นะครับ ต้องจ่ายรายปีปีหนึ่ง 1,500 บาทนะครับค่าอัปเดตข้อมูลนะครับ เนี่ยของผมเนี่ยเมื่อวันที่ เท่าไหร่ตุลาเนี่ยกล่องมันหมดอายุนะครับต้องเอากล่องไปต่ออายุนะครับปีหนึ่งก็ประมาณ 1,500 บาทนะครับ ถ้าจะซื้อต้องยอมรับนะครับถ้าคุณไม่จ่าย คุณก็ไม่สามารถใช้งานกล่องใบนี้ต่อไปได้นะครับ แต่มันมีคนที่เขารับทำอยู่นะครับโดยที่ว่าไม่ต้องเสียตังค์อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ นะ ไปอัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดมาแล้วเลือกที่ Honda ไปที่รุ่น MSX ดูนะว่า เรียก เข้าสู่หมวด MSX 125 แล้ว ถูกรุ่นไหมถูกนะ MSX เดี๋ยวดูครับว่ารถคันนี้มันจะติดโค้ดไหม แล้วก็ ถ้ามันติดโค้ดเดี๋ยวเราล้างโค้ดเสร็จแล้ว รถมันยังจะมีอาการเร่งไม่ติดมืออยู่หรือเปล่านะครับทั้งเราก็ล้างหัวฉีดไปแล้ว นะครับนะ อันนี้คือผลพารามิเตอร์แสดงผลพารามิเตอร์อันแรกเราไม่ต้องดู เราไปดูตรงนี้ก่อนรหัสที่มันผิดปกติ นะครับ เนี่ยเห็นไหม รถคันนี้ติดโค้ดมานะครับ รหัส12ก็ หัวขีดนะครับ รหัส12หัวขีดนะครับ8รหัส8รหัส81นะครับกับพริบ8ครั้งกับพริบไว8ครั้งแล้วก็พริบช้า1ครั้ง นะครับรหัส8ก็คือเท่ากับไอ้นี่ ที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า TPS นะครับ นี่ครับ TPS นะครับแล้วก็หัวฉีดนะครับติดรหัสอยู่2ตัว นะครับเดี๋ยวผมจะทำการล้างรหัสออก รหัสที่มันผิดปกตินะครับรีเซ็ตทิ้งเลย นะครับเรารีเซ็ตเสร็จเดี๋ยวดูว่ามันจะกลับมาขึ้นอีกไหมถ้ามันกลับมาขึ้นอีกแสดงว่ามีปัญหาที่ตัวสายหรือไม่ก็ตัวเซนเซอร์ครับ รถรุ่นใหม่ๆนะครับคุณจะซ่อม ยากมากครับบางทีถ้าเราไม่มีข้อ เครื่องมือที่มันทันสมัยเนี่ยมันจะบอกว่าลบรหัสผิดปกติสำเร็จแล้วนะครับ รถที่เดินเบาไม่นิ่งติดโค้ด รถที่ติดโค้ดเนี่ยบางคันเนี่ยเดินเบาไม่นิ่งอัตราการเร่งไม่ติดมือนะครับอันนี้เราลบทิ้งแล้ว เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะว่ามันจะเร่งติดมือไหม เนี่ย อันนี้เราถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษให้ออกจากหน้านี้ไปซะ ขึ้นไปหน้าบนสุดผลพารามิเตอร์ ไปสตาร์ทดูซิว่ามันเร่งติดมือไหมหลังจากที่เราล้างโค้ดเสร็จแล้ว เห็นไหมนี่ เนี่ยครับแค่ติดโค้ด2ตัวนี้ก็ ทำให้รถเดินเบาไม่นิ่งนะครับเร่งไม่ติดมือนะครับ ก่อนหน้านี้ ผมต้องขอโทษจริงๆนะเพราะว่าผมไม่ได้ สตาร์ทตอนที่ รถมันติดโค้ดให้ดูนะครับว่าอาการมันจะเป็นอย่างไรที่มันเดินเบาไม่นิ่งนะครับเนี่ย อาการที่มันเดินเบาไม่นิ่ง แล้วก็ เร่งไม่ติดมือผมต้องขออภัยนะครับไม่ได้ทำให้ดูนะครับส่วนตอนเนี้ยรถมันก็เดินเสถียรแล้ว อัตราการเร่งก็ดีแล้วครับ เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งสตาร์ททิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อน นะครับแล้วก็จะดูว่าตอนที่มอเตอร์มันร้อนแล้วแรงดันมันจะตกไหม เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ นี่ครับก็สตาร์ททิ้งไว้ประมาณ นานพอสมควรแล้วนะครับก็ย้ำนะครับรถคันนี้ไม่ใช่รถลูกค้าผมโดยตรงนะครับ เขาเอามาให้ผม เช็คระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้นะครับพอดีว่า พี่เขาอ่ะมันไม่มีแกไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะครับ ผมก็รับปากว่าผมจะดูให้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนก็บอก ตรงๆนั่นแหละแล้วก็ พอเมื่อเช้าเนี่ยมาเสียบด็อกเตอร์ดู รู้เลยว่ามันขึ้น2รหัสก็เลยยังไม่ทำการลบให้นะครับก็เลยว่า เดี๋ยวล้างหัวฉีดเช็คแรงดันปั๊มติ๊กแล้วก็ รีเซ็ตกล่องไปในตอนที่ซ่อมทีเดียวดีกว่านะครับประมาณนี้แหละ ก็ คันนี้ก็มีอยู่เช็คแรงดันปั๊ม ล้างหัวฉีดรีเซ็ตกล่องก็จบไปแล้วนะครับอาการที่เดินเบา นิ่งเดินเบานิ่งสตาร์ทติดปกตินะครับแต่เร่งไม่ค่อยติดมือนะครับ เหมือนมันจะวูบๆหน่อยครับประมาณนี้นะครับคันนี้ก็ได้ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับ ขึ้นโค้ด2ตัว นะครับก็ โค้ด TPS กับโค้ดหัวฉีดนะครับ เราได้ทำการแก้ไขให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ รถบางคันเนี่ย ใช้งานมาหลายปีนะครับ มันต้องมีการ รีเซ็ตกล่อง ECM มันด้วยนะครับหรือว่ากล่องไฟ นะครับกล่องไฟ MSX รุ่นนี้จะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ นะครับ K62 นะครับ นี่หัวฉีดจะอยู่ด้านล่าง อยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้คือ TPS นะครับหรือว่า TP sensor นั่นแหละ นะครับ เนี่ยผมสตาร์ท
แจมันไม่ดับมาทำไงอ่ะ
ฮะ
แจรถอ่ะ
เนี่ยสตาร์ททิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็แรงดันมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตอนที่มันร้อนๆ
วืบเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้มันดับตั้งนานแล้วไม่ดับที ผมดูให้ยังดูอ่ะ
ยังไม่มีเวลาเลยเร่งรถให้เขาอยู่ เดี๋ยวก็ผมจะไปปรับตั้งให้รอบมันสูงกว่านี้อีกสักหน่อย1,200ไปนะครับบวกลบ 1,300นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ MSX คันนี้แก้งานให้เรียบร้อยแล้ว อัตราการเร่งก็ดีอยู่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ความรู้ดีๆวันนี้ก็เอามาฝากแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ